นะฮะเขาก็ทำเป็นหน้าต่างหลอก แล้วก็แกะเป็นพมานแล้วก็แกะเป็นลายพมาน
我们这里可以拍鼻子对鼻子啊。
ลงของพมานด้วย หรืออะไรต่างๆท่านปีที่แล้วจะมีระบบอย่างนี้แล้วบ้านเราบางบ้านหรือโรงแรมก็จะมี เห็นไหม นั้น ทำไมพันปีที่แล้ว
笑的最灿烂的那一张脸。
คนนึง
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ที่ศึกษาดูงานกำลังจะเข้าชมปราสาทตาพรหมเป็นปราสาท ที่สาม ของการเดินทางในการศึกษาดูงานครั้งนี้
ถูกแล้วใช่ไหมโอเค นะครับแล้วชื่อปรากฏในศิลาจารึกเรียกว่า ราชวิหาร ราชปัทยาบารมี ราชาหรือปัญญาบารมี เป็นชื่อเทพ หรือเป็นชื่อพระโพธิสัตว์แล้วนะครับ ปราสาทนี้นะครับเป็นปราสาทที่ยังไม่ได้ซ่อมแซม นะครับหรือว่ายังไม่ได้ต้นไม้ออกง่ายฮะคือซ่อมแซมและอินเดียคือเริ่มมาซ่อมแซมมาเป็นพื้นที่นะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วเราเดินอยู่ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปต่างๆตรงตรงนี้ เอาใครอยากเห็นหันหน้ามาคน
自由の入り口で入ってます。この時代はやっぱり右に寄って入る口で。
啊，但是我们在这二
ได้ครับ
สวยตามแบบเนี่ย
Hello, sorry.
拿回去用他的电脑起来了是合法。啊，先开除警然后去我们一会进去，在那边，呃，那不然我们先
เห็นข้างหลังเห็นคนข้างหลังไหมพี่
啊，人参树，大家拍一下，会给大家带来的长岁啊，长久啊，长久，然后那个健康吉祥的。好，过到前面拍一下，谁先到谁先拍，来。
ខ្ញុំទៅឡើយមកមើលបន្តិចទេ
来，就到前面拍一下，正面拍的很漂亮，更漂亮。
เนี่ยต้นอะไรวะเนี่ยต้นอะไร
对对，没事，你到那边就排队嘛。啊。
เก่าเขาเรียกกันนู้นไง
先这边集合，还有很多人还没过来。啊，其实这是这个。
走走走。
啊。那个树根很近的那个屋顶哈，然后呢，它就是跳下来，跳下来的时候就在这个树根下面掉到那个洞。
我们叫做仙女了，阿萨拉。然后这个仙女，你看它的微笑，微笑出来吗？前面的这个，看有微笑吗？对呀。
มาถ่ายรูป
โอเค โอเค เรียบร้อยเชิญครับ
นั่นคนดำเมื่อกี้
아니 두 분이서 너무 다정하게 손잡, 손잡으면 안 되겠다.
질투하시는 거예요?
นำใส่กับเอาสกอร์เครื่อง
ปลาแดก ทำงานของกำนัน
บ้านสองฟังบรรยายก่อนบ้านหนึ่งถ่ายรูปแล้วก็เดินทางกลับ มันจะเปลวตาม แรงลมเลยเห็นไหมฮะ คมชัดมันนูดออกออกตรงปลายก้านตะดอกนี่นะเขาแกะเหมือนจะเป็นหัวมังกรแล้วก็แผ่ออกมานะฮะหิน
เหมือนกับดินเผาเลยนะ
ครับเหมือนกับดินเผาแต่เป็นหินเลยนะครับโอเคตอนนี้